ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้มีโอกาสมา งานทอดพระกฐินนะครับก็เลยมาเฮ็ดโรงทานนะครับ มื้อนี้อิแอบแซบมาเฮ็ดโรงทานใน เฉาก๊วยนะเฉาก๊วยนมสดแล้วก็มีทางบ้านเพื่อนบ้านเพิ่นมาเฮ็ด มาเฮ็ดโรงทานเฮ็ดโรงทานของไอ้
ขอ
ลูกชิ้นครับ
อนุญาตนะครับในส่วนของ
เพิ่นสิขายอยู่จตุจักรนะฮะแต่เพิ่นมาเฮ็ดเป็นโรงทาน
ตอนนี้ไฟกฐินประกอบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของไฟบริวารทั้งหมดนะครับขออนุญาตผ้าไตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องบริวารก็จะถวายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
นี่คือส่วนนี่คือส่วนของโรงโรงทานนะฮะ ก็จะมีมุมกว้างมีหลากหลายเลยครับ
เดี๋ยวผ้าไตรตรงนี้เสร็จผมขออนุญาตเป็นผ้าไตรก่อนนะครับให้ผ้าไตรขึ้นก่อนแล้วก็ในส่วนของเครื่องบริวารทั้งหมดนะครับก็จะ ถวายไปพร้อมกันเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ๆแถบนี้จะเป็นโรงทานนะครับ ผมก็ถือว่ามีโอกาสได้มาทำบุญงานกฐินครับมาเปิดโรงทาน
ที่ที่
อันนี้เป็นเฉาก๊วยที่ผมมาเฮ็ดเป็นโรงทานนะครับ
เดี๋ยวเครื่องบริวารนะครับเนื่องจากเยอะมาก
อันนี้อันนี้เพื่อนบ้านกันครับเพิ่นมาโรงทานเป็น
เราจะถวายด้วยสายสิญจน์อย่างเดียวเลยนะครับก็จะใส่เข้าไปพร้อมกัน
ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะฮะขายอยู่จตุจักรนะครับ
ขออนุญาตเจ้าภาพผ้าไตรพิธีครอบครูจักรวาลนะครับจะเริ่มในเวลาโดยประมาณ บ่ายโมงนะครับปฏิบัติภารกิจต่างๆให้เรียบร้อยและกลับเข้ามาบริเวณศาลาสุวรรณหงษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเข้าร่วมพิธี
อันนี้ลูกลูกชิ้นพุ ไม่ใช่ระเบิด
ในช่วงนี้
เฉาก๊วยหยิบได้นะคะ รับลูกชิ้นแล้วหยิบเฉาก๊วยไปได้เลยจ้า
ครับหยิบเฉาก๊วยได้ครับ
ใส่น้ำแข็งไหมคะ ดีป่ะ จ้าจ้า ดีนะปิดฝา ดีนะปิดฝา
หยิบได้ครับ เป็นเฉาก๊วยนมสดครับผม ครับหยิบได้ครับ
ปลาใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ
ใส่น้ำแข็งก็ได้ครับ เฉาก๊วยหยิบได้ครับผม
ปลาใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ กล้องไปไหน
ครับเฉาก๊วยหยิบได้เลยครับถ้าเติมน้ำแข็งก็จะมันจะอร่อยมากขึ้นครับผม หวานน้อยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะ ครับอันนี้เติมน้ำแข็งให้เลยครับ หยิบได้เลยนะครับ ถ้าเติมน้ำแข็งมันก็มันก็จะสดชื่นขึ้นไปอีกมันจะอร่อยขึ้นขึ้นไปอีกครับ เฉาก๊วยหยิบได้เลยนะครับใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้นะครับ ตักน้ำแข็งใส่เลยครับเฉาก๊วยหยิบหยิบได้เลยครับ
จ้าใส่น้ำแข็งได้เลยจ้า
ครับเฉาก๊วยหยิบได้เลยครับ ครับนี่ก็มุม โรงทานนี่เพิ่นส้มตำครับนี่พี่สาวครับสวยปะครับ เนี่ยเพิ่นมาเห็นโรงทานส้มตำนะครับ เก๋ใจบุญ ไปเกือบทุกวัดเลยครับเนี่ยจัดทำส้มตำ
โอกาสให้ในส่วนของผู้ที่นำโรงทานนำอาหารอันประณีตมาถวายพระคุณเจ้าก็ดีรวมถึงมาเลี้ยงดูให้กับผู้สร้างคุณงามความดีในการมาร่วมงานกฐินในวันนี้ก็ดีนะครับหลวงพี่ยุทธบอกว่าเชิญให้มาครอบครูพระลักษณ์หน้าทองนะครับอาจจะว่าเป็นการสมนาคุณก็ได้ว่าอย่างนั้นเถิดนะครับให้กับผู้สร้างคุณงามความดีทุกท่านขออนุญาตเรียนเชิญในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ได้บอกนะครับเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็จะได้ลาผลไม้มงคลขนมมงคลที่ใช้ในการบวงสรวงแจกจ่ายให้กับศิษยานุศิษย์ที่อยู่ปิดท้ายกันในวันนี้ว่าอย่างนั้นเถิดนะครับก็ถือว่าเราอยู่ร่วมกันยันวินาทีสุดท้ายผลหมากรากไม้นะครับที่ใช้ในการบวงสรวงนั้นผมขออนุญาตเรียนอธิบายว่าเป็นผลไม้มงคลทั้งสิ้นขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างแก้วมังกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลไม้ฮ่องเต้ มังกรนี่หมายถึงความมีอำนาจราชศักดิ์มีเดชตบะเดชะอำนาจบารมีเพราะฉะนั้นแก้วมังกรที่ใช้ในการถวายก็หมายถึงยังอานุภาพให้มีเดชตบะเดชะบารมีสำหรับข้าราชการก็ดีที่จะลาไปรับประทานแล้วให้บังเกิดอานุภาพต่างๆ
พาพี่น้องมาทอดกฐินนะครับทอดกฐินแล้วก็เฮ็ดโรงทาน ก็มีพี่น้องมา รับทานรับไอ้นี่นะครับ เป็นน้ำเฉาก๊วยครับเฉาก๊วยนมสดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นนะครับของของ พี่เพิ่นข้างอยู่บ้านหมู่บ้านซอยเดียวกันนะครับ ก็ได้ทอดกฐินได้ได้ครอบครูนะฮะได้เฮ็ดบุญหลายอย่างก็ ขออนุโมทนาบุญให้พี่น้องได้รับบุญจากที่ผมได้ เฮ็ดในมื้อนี้นะครับไม่ว่าสิเฮ็ด แต่ก่อนหน้านี้หรือว่ามาทำบุญมื้อนี้ก็ขอให้บุญที่ได้ได้สร้างมาเนี่ยขอให้พี่น้องได้รับบุญที่ได้กระทำใน ให้พี่น้องได้รับน้ำนะครับ พี่น้อง ครับก็ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็บ่ได้บ่ได้ อ่าเป็นคอนเทนต์กินให้พี่น้องในเมืองแต่ว่าพาพี่น้องมาเฮ็ดบุญทำบุญกันนะครับ มาเฮ็ดโรงทานกัน ครับก็คลิปนี้ก็ขอจากพี่น้องแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ